ยามเช้า ทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็ว ฮะ แก๊งข้าวต้มมัด โน อันโนนั่งเรียงเลย ดูพุงหนูตี้ หืม มาเปิดโชว์พุงหน่อยเลยลูก เอ้ย นี่พุงหนูนะคะ นี่พุงหนู พุงจะแตกแล้ว นี่แม่เอาเข็มมาทิ่มนี่มันจะฟีดเป็นลูกโป่งวะเนี่ยลูก อะโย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 อะ ทักทายทักทายคุณผู้ชมก่อนเร็ว หัวเผือก หัวเผือก หัวเผือกทักทายคุณผู้ชมกัน นั่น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 น่ะ นั่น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 น่ะ ตุ่ม แล้วหนูล่ะลูก คนนี้ลูกสาว นี่ก็ลูกสาว นั่งมองอะไรเสือ เสือหน้าหวาน ไอ้เสือหน้าหวานมองอะไร เงอเงอ แก๊งสามตัวพี่น้อง ทักทายตอนเช้าเช้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม